มาแล้วนะครับผมกับรถหรูสไตล์ผู้บริหารนะฮะอย่าง Honda Accord นะครับผมคันนี้ 2.4 รุ่น EL นะครับสวยมากนะครับสีเทาโซนิกเนี่ยปี 16 ปี 17.18 นะครับผมโคตรสวยนะครับภายในได้เบาะหนัง clean ๆกล้องมองรอบคันมีให้นะครับกล้องทงกล้องถอยม่านหลังมีครบหมดเลยนะครับสำคัญได้ด้วยฟรีดาวน์ได้ด้วยนะครับผมผ่อนเบาๆเลยนะฮะใครที่สนใจนะครับ ติดตามดูรายละเอียดในคลิปให้จบนะครับถ้าไม่อยากพลาดรถสวยๆแบบนี้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆมิตรรักแฟนเพลงทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่ผมอีกแล้วเช่นเคยนะกับฟิล์มเพชรยนต์รถมือ2เกรดเอคุณภาพดีนึกถึงรถมือ2ดีๆก็ต้องนึกถึงฟิล์มเพชรยนต์นะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีรถนะฮะมาแนะนำเนี่ยรถหรูสายผู้บริหารอีก1คัน1รุ่นนะฮะสำหรับเจ้าคันนี้เลย Honda Accord นะฮะ 2.4 EL คันนี้ปี 17.18 นะฮะ โคตรสวยนะครับรถสไตล์ผู้บริหารรถป้ายแดงมือเดียวนะครับผมบอกได้เลยว่าใช้น้อยแล้ววิ่งไปได้ไม่ได้เยอะเลยนะครับสำหรับคันนี้นะสีเทาโซนิกหายากแล้วนะครับพี่ๆนะเป็นตัว EL ด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ราคาเท่าไหร่นะครับเลขไมล์เท่าไหร่ผมบอกหมดแน่นอนนะครับราคาคันนี้ผมบอกกันเลยแล้วกันนะครับผม 599,000 บาทนะครับฟรีดาวน์จัดเต็มได้นะฮะผ่อนอยู่ที่ 10,000 บาทตลอดอายุสัญญานะครับพี่ๆท่านใดที่เงินเดือน 22,000 ขึ้นไปนะครับ ซื้อคนเดียวไม่ต้องใช้คนขับนะครับผมแล้วก็ออกรถง่ายนะครับอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถออกรถได้เช่นเดียวกันนะครับมีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านแน่นอนนะครับแล้วก็ส่งมอบรถสไลด์มีบริการให้เช่นเดียวกันนะครับผมวันนี้มันคุ้มค่าแค่ไหนนะครับผมมันว้าวแค่ไหนเดี๋ยวผมพาไปชมเลขไมล์ 110,000 โลเท่านั้นนะครับสำหรับคันนี้นะไม่ได้วิ่งเยอะเลยนะสำหรับรถแบบนี้นะครับผมรถสไตล์ผู้บริหารแบบนี้นะฮะเดี๋ยวพาไปชมกันว่ามีตำหนิริ้วรอยตรงไหนบ้างนะครับผมดูให้ละเอียดเหมือนเดิมเหมือนที่ ผมรีวิวหลายๆคลิปนะฮะจะพยายามนะครับรีวิวให้อย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมนะครับเหมือนพี่ๆได้นะฮะเดินทางมาดูรถตัวจริงที่บริษัทเพชรยนต์นะครับใครที่สามารถ สะดวกสามารถเดินทางเข้ามาก็สามารถเดินทางมาได้ติดต่อหาผมได้เลยที่เบอร์ด้านล่างนะฮะ0648436587นะฮะเดี๋ยวผมจะส่งพิกัด GPS ไปให้นะครับผมใครที่อยากทราบรายละเอียดต่างๆนะครับ เบอร์นี้ได้เลยนะฮะเดี๋ยวผมมาชมนะฮะด้านหน้าเนี่ย มันสวยมากนะฮะสำหรับ Accord ตัวนี้กระจังด้านหน้าของเขานะครับผมเป็นสีโครเมียมเส้น2เส้นนะคาดนี่ แบบนี้เลยมีโลโก้ Honda แบบนี้สวยๆเงาๆนะครับเลขทะเบียนได้ตามนี้เลยนะครับ2ขอไข่หอหีบนะครับ119นะฮะ ไฟนะครับผมเป็นไฟ LED นะฮะ นี่สวยๆนะฮะ Full LED แล้วเรียบร้อยนะครับไฟ Daytime Running Light นะครับที่เป็นเส้นงดงามมากนะฮะเป็น LED นะฮะไม่มีแตกไม่มีร้าวนะสำหรับไฟหน้าด้านหน้าของเขานะครับผมนี่พี่ๆดูนะฮะ สวยมากเรื่องไฟนะกระจังด้านหน้านะครับไม่มีการชนหนัก ไม่มีการชนหนักมาแน่นอนไร้ริ้วรอยนะครับพี่ๆดูได้ไฟตัดหมอกมีให้ด้านล่างนะครับผมส่องสว่างนะฮะอันนี้ผมสตาร์ทรถไว้อยู่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตไปดับรถเลยแล้วกันเพราะน้ำมันใกล้จะหมดแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะเนี่ยคิ้วสันเหลี่ยมตัวรถเนี่ยคมๆนะครับพี่ๆผมจะพยายามให้ดูแสงสะท้อนนะฮะว่านะฮะมันมีไหมนะครับเรื่องของแสงสะท้อน รอยบุบรอยชนรอยเฉี่ยวนะครับมันมีหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยนะฮะพี่ๆดูสังเกตดูนะฮะกันชนด้านหน้ากับแก้มเนี่ยต้องแนบสนิทกันแบบนี้นะฮะ แน่นๆสีไม่เคยทำมานะครับสีบางๆอย่างนี้นะฮะเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ สำหรับยางนะครับผมยางคันนี้นะฮะ เป็นยางปี 2023 นะครับยางปีเดียวคันนี้นะฮะ เปลี่ยนให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้นะแม็กเป็นแม็กขอบ 18 นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะ คันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตดูก่อนใช่นะครับผมแม็กขอบ 18 นะครับระบบเบรกดิสเบรกนะครับ หน้าหลังแล้วนะฮะยางขนาด2 35 นะครับทับ 45 R18 นะครับผมนี่ ดอกล่องยางหนาลึกแบบนี้เลยนะครับ ซุ้มโช้คอะไรต่างๆนะครับผมเบ้าโช้คอะไรต่างๆนะฮะเดิมแท้นะฮะสวยๆแบบนี้กระจกเปิดปรับพับไฟฟ้านะครับผมคันนี้ก็ แท้เดิมนะฮะไม่มีการเปลี่ยนมาใดๆทั้งสิ้นสีนะครับไม่มีรอยถลอกอะไรปอกเปิกอะไรเลยนะฮะ ขอบกระจกด้านข้างเขาจะแต่งเป็นลวดลายของโครเมียมมานะครับพี่ๆสังเกตไหมและคันนี้ติดฟิล์มมาให้แล้วรอบคันนะครับมือเปิดประตูนะครับเป็น Smart Entry Keyless นะฮะนี่ ปุ่มล็อกรถปลดล็อกรถนะครับเปิดได้ในปุ่มนี้เลยนะครับแผงประตูนะครับผมบุหนังมานุ่มๆแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตดับเครื่องก่อนละกันนะฮะ ปุ่ม Engine Start จะอยู่ฝั่งนี้นะครับผมนี่ นะครับก็ดับเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะ นี่ เดี๋ยวผมจะพาไปชมภายนอกก่อนละกันนะครับโครงสร้างของเขานะฮะ พี่ดูนะขออภัยด้วยนะครับผม น็อตเสา A เนี่ยไม่มี รอยขันขยับขันไขนะครับผมพี่ๆดูนะฮะบันไดข้างขึ้นทุกอย่างนะครับผมไหลริ้วรอยอาจจะมีคราบสิ่งสกปรกไว้นะครับผมแต่เดี๋ยวผมทำความสะอาดเช็ดให้ขัดสีให้นะฮะ แล้วสติกเกอร์เนี่ยเดิมแท้นะนี่สติกเกอร์บอก ลมยางนะครับผมนี่ขนาดยางนะเดิมแท้มีให้เห็นนะครับผมน็อตเสา B นะฮะ ตัวน็อตไม่เคยขยับขันไขพี่ดูตามนิ้วผมนะนี่ ตัวน็อตกับ body อย่างนี้นะฮะสีต้องเดิมนะฮะแล้วก็กลอนประตูทุกอย่างนะครับผมสวยสดงดงามนะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับนี่คมๆนะฮะผมแกะให้ดูนิดเดียวพอนะฮะตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยยืนยันเรื่องอะไรได้บ้างนะครับยืนยันเรื่องของนะครับรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับอันนี้เป็นที่สบายใจแล้วนะครับเพชรยนต์นะครับบริษัทเพชรยนต์เนี่ยเปิดมานานกว่า 24 ปีนะฮะแล้วก็ที่เพชรยนต์เนี่ย คัดเกรดเฉพาะรถเกรด A เท่านั้นนะครับรถเกรด A คืออะไรนะฮะรถเกรด A คือรถที่ไม่ผ่านการพลิกคว่ำชนหนักกับสีกอไม้จมน้ำมาแน่นอนนะครับ ในหนังสือสัญญาเนี่ยออกชัดเจนว่านะครับถ้าตรวจซื้อไปแล้วตรวจเจอว่าไม่ใช่รถเกรด A คัดคุณภาพแท้นะฮะยินดีคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับในสัญญามีระบุให้เห็นชัดเจนนะฮะพี่ๆวางใจได้นะครับซื้อกับผมไปปลอดภัยแน่นอนนะฮะไม่ต้องลุ้นนะฝาโปร่งเดิมแท้ สีเดิมทั้งคันนะครับคิ้วสันเหลี่ยมมุมคมๆแบบนี้นะฮะซุ้มล้อโป่งล้อด้านนี้นะก็ แนบสนิทกันแบบนี้รอยต่อนะครับ แม็กเป็นแม็กนะครับผมอลอยนะฮะคันนี้ก็เป็นแม็กสีบอลเงินปัดหน้าเงานะ นี่แม็กบอลเงินปัดหน้าเงาด้วยนะครับเนี่ยจะเป็นปัดหน้าเงามาแบบนี้นะฮะสวยๆนะฮะ แม็กยางอะไรต่างๆทุกอย่างปกติเลยโช้คองโช้คอัพนะครับผมเดิมแท้นะฮะ mark สีเดิมโรงงานอยู่ครบนี้เห็นนะฮะ คิ้วสันเหลี่ยมตัวด้านข้างตัวรถเนี่ยคมมากนะฮะพี่ๆดูนะ Honda เนี่ยเขาจะมีกล้องมาด้านข้างนะครับกล้องมองข้างสำหรับกระจกนะฮะ มีให้มาข้างหนึ่งนะฮะผมด้านซ้ายมือนะฮะนี่กล้องอยู่ใต้กระจกมองกระจกหูช้างนะครับผมก็เวลานะฮะเลี้ยวซ้ายทางด้านซ้ายมือนะฮะผมก็กล้องบันนี้ก็จะ pop-up เด้งขึ้นมานะครับอยู่หน้าจอกลางให้นะครับผมเพิ่มในความปลอดภัยช่วยเรื่องของนะฮะดูได้นะครับเวลาว่านะฮะรถมอเตอร์ไซค์มาทางด้านซ้ายนะครับเราจะเลี้ยวออกนอกเลนเนาะกล้องตัวนี้ก็สามารถช่วยได้เยอะเลยนะฮะ สำหรับ Honda Accord นะครับ ปุ่มกุญแจ Smart Entry Keyless ทุกอย่างครบครันนะครับผมภายในเนี่ยได้เป็นหุ้มหนังสีเบจนะครับดำสีดำตัดสีเบจนะครับแล้วก็ลายไม้อยู่นะฮะด้านหน้านะคอนโซลสวยๆแบบนี้ฝาประตูเนี่ยบุนุ่มมานะครับ เป็นสีครีมนะฮะบุนุ่มมาสีครีมเลยมือเปิดประตูเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะครับแบบนี้แล้วก็ เพิ่มกรอบลวดลายด้วยลายไม้ให้มันหรูหรา luxury มากยิ่งขึ้นนะครับผม ขอบตรงมือเปิดกระจกนะครับเขาจะเป็นสีดำ piano black นะครับสวยๆแบบนี้นะฮะลำโพงให้มาแล้วด้านหน้า4จุด4ตำแหน่งนะครับ น็อตเสาเอ ไม่มีขยับขันไขนะครับพี่ๆดูนะฮะ สวยๆแบบนี้ clean ๆแบบนี้เลยนะครับดูกันไปอย่างละเอียดนะฮะ ซื้อรถกับผมนะผมพาดูทุกจุดอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวเลยว่าจะบกพร่องตรงไหนนะครับถ้าบกพร่องไหนเนี่ย สามารถพิมพ์มาคอมเมนต์มาบอกได้เลยเนี่ย แผ่นเพจตรงนี้นะครับเลขโครงเลขเครื่องนะฮะต้องตรงกับในสำเนาเล่มเท่านั้นนะครับผมถ้าไม่ตรงเนี่ยสันนิษฐานได้เลยว่ารถมีการตัดต่อตัวถังมาแผ่นเพจทำมาแน่นอนนะครับคันนี้ไม่ได้ทำมาแน่นอนนะครับรอยทรงรอยสีไม่มีให้เห็นเลยนะฮะคันนี้นะสติ๊กเกอร์แอร์แบ็กอยู่ครบแบบนี้นะครับน็อตไม่เคยขยับขันไขนะฮะพี่ๆดูนะ กรประตูทุกอย่างน็อตนะครับใสกริกนะฮะแล้วก็เบาะปรับพับไฟฟ้านะครับคู่หน้านะเป็นเบาะปรับพับไฟฟ้านะฮะ นี่นะครับผมแปดทิศทางแบบนี้เลยนะฮะ สวยๆนะฮะผม clean ๆแบบนี้นะฮะคอนโซลตรงกลางเนี่ยเป็นลายไม้นะครับนี่ แถบลายไม้ตกแต่งมาได้หรูหรา luxury สุดๆนะครับผมตะเข็บเป็น arc นะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับผมแกะให้ดูนิดเดียวพอนะฮะนี่ ปลอดภัยได้เลยเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับซื้อรถกับผมนะผมบอกได้เลยว่าสวยทุกจุดนะครับใครอยากเดินทางมาดูรถได้ก็สามารถเดินทางมาได้เลยนะครับที่บริษัทเพชรยนต์ของผมนะครับโทรมาได้เลย 0648436587 นะครับ ม่านนะครับเขามีให้นะม่านบังแดดสำหรับคนด้านหลังนะครับผมเป็นระบบมือเกี่ยวนะฮะ นี่ม่านเป็นมือเกี่ยวแบบนี้เลยนะครับผมเป็นระบบแมนนวลเนาะนะครับแล้วก็มีล็อกดงล็อกเด็กนะครับฝาประตูเดิมแท้นะครับซีลยางด้านข้างนะครับผมใสๆแบบนี้เลยนะฮะฝาประตูไม่เคยเปลี่ยนมานะครับผม บุนุ่มมานะครับ เนี่ยวัสดุเขาใช้ดีมากเลยนะสำหรับ Accord นะครับผม เป็นลายไม้หมดเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้หลายคนหลายท่านนะครับสงสัยว่ามันคืออะไรนะฮะมันคือที่เขี่ยบุหรี่นะครับผมนี่ สามารถถอดล้างทำความสะอาดได้นะครับเป็นที่เขี่ยบุหรี่เนาะนะครับรถญี่ปุ่นนะครับก็ส่วนมากคนญี่ปุ่นก็จะมีที่เขี่ยบุหรี่ไว้นะครับฝาประตูทั้งสองข้างเลยนะครับสำหรับ Accord นะนี่รถผู้บริหารนะครับรถระดับผู้บริหารนะครับดูดบุหรี่เขี่ยบุหรี่กันกระหน่ำให้กระจายเลยนะฮะภายในได้สีเบจนะครับผมสีครีมแบบนี้กระเป๋าจิงโจ้คู่หน้าแอร์ด้านหลังเนี่ยมีให้นะครับคนหลังเนี่ยไม่ได้ร้อนแล้วไฟด้านหลังมีให้นะฮะ เบาะหนังตึงๆรับรองคาร์ซีทอะไรต่างๆทุกอย่างครบเลยเบาะนิ่มๆนะครับ มีที่วางแขนพักศอกนะครับผมมีที่วางแก้วน้ำให้พับเก็บได้นะฮะ สวยๆแบบนี้นะฮะผมภายในเนี่ยด้านหลังเนี่ยค่อนข้างที่จะกว้างนะสำหรับ Accord นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยคมๆนะฮะผมให้ดูนี่นิดเดียว นะครับประมาณนี้เลยนะฮะ ปลอดภัยแน่นอนนะครับซื้อกับผมนะหรือพี่ๆถ้าไม่สะดวกเดินทางมาดูรถตัวเองนะครับผม ก็มีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้นะถึงหน้าบ้านนะครับดูคลิปนี้เสร็จก็ตัดสินใจได้เลยนะครับผมบอกได้เลยว่าพาไปดูแบบละเอียดแน่นอนคิ้วสันเหลี่ยมตัวท้ายนะครับรอยต่อกันชนด้านท้ายนะครับแนบสนิทแบบนี้นะครับแล้วก็สีเนี่ย บางๆนะครับสีบางๆเลยนะครับไฟด้านท้ายเนี่ยเป็น LED นะครับลาย guiding เป็นเส้นนะครับแบบนี้เลยสำหรับ Accord นะไฟลงไฟเลี้ยวนะครับยังเป็นหลอดฮาโลเจนอยู่นะฮะแต่ว่านะครับ service maintenance ง่ายดูแลง่ายนะครับผมคันนี้ก็มีโลโก้ Accord นะครับโลโก้ iVTEC นะครับด้านหลังตกแต่งเป็นสีโครเมียมนะครับเป็นขีดนะด้านล่างนะฮะกับด้านบนนะฮะโลโก้ Honda ชัดเจนแบบนี้นะครับผม เดี๋ยวผมเปิดฝาท้ายให้ดู นะฮะ ด้านท้ายเนี่ยเก็บสัมภาระได้ค่อนข้างที่จะเยอะนะสำหรับรถสายผู้บริหารแบบนี้นะครับ มีผ้าพรมสักหลาดวางรองไว้ให้นะครับยางอะไหล่แม่แรงทุกอย่างอยู่ครบเลยนะครับพี่ๆสังเกตนะครับนี่ ซีลทางมะพร้าวเนี่ยเดิมแท้นะต้องมีนะซีลทางมะพร้าวนี่เป็นสีเดิมโรงงานนะครับผมยางอะไหล่แม่แรงนะครับผม ครบคันนะฮะ คันนี้นะฮะ เป็นพรมปูผ้าปูพรมมาอย่างดีสวยๆแบบนี้นะครับผม ด้านหลังเนี่ยไม่เคยมีการชนหนักหรือทำมาแน่นอนนะครับคันนี้ผมรับประกันได้เลยนะครับโครงสร้างด้านในเนี่ยยังสมบูรณ์สวยใสหมดนะครับลำโพงเนี่ยด้านหลังติดมาให้ด้านล่างด้านหลังนี่นะครับดอกลำโพงนะฮะพี่เห็นนะฮะเครื่องเสียงเนี่ยกระหึ่มแน่นอนเบาะด้านหลังคนขับนะสามารถปรับพับได้เนาะ นะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับฟรีดาวน์ผ่อนหมื่นเดียวนะฮะใครที่สนใจนะครับรีบโทรมาหาผมได้เลยนะฮะ0648436587นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะฮะสวยงามแบบนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดภาพพาไปชมนะครับภายในเลยแล้วกันนะฮะว่าภายในเนี่ยจะสวยแค่ไหนนะครับ สำหรับ Honda Accord 2.4 รุ่น EL คันนี้นะฮะ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะครับ นี่นะฮะ ฝาประตูนะครับผมเริ่มกันเลยนะฮะฝาประตูบุนุ่มมาเหมือนกันหมดเลยมีไฟด้านล่างให้1จุด1ตำแหน่งนะฮะแล้วก็กระจกเนี่ยเปิดปรับพับไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะกระจกออโต้ฝั่งคนขับนะฮะล็อกรถแล้วกระจกปรับพับหูช้างนะฮะผมนี่มีให้นะฮะแล้วก็ Memory Seat นะฮะนี่จดจำตำแหน่งเบาะที่นั่งนะครับผมมีให้นะฮะ2เลเวลด้วยกันนะครับผมหุ้มลายไม้เหมือนเดิมนะครับสวยๆเนาะเสา A ไม่มีขยับคันไขนี่ครับผมด้านในเนี่ยมีปุ่ม Econ Mode นะครับผม ช่วยในการนะฮะประหยัดน้ำมันขึ้นใครที่อยากประหยัดน้ำมันนะครับก็กดปุ่มนี้ได้เลย การเลื่อนการถลายเขาก็มีให้นะครับผมควบคุมการทรงตัวของรถนะฮะเบาะคู่หน้าเนี่ยปรับพับ8ทิศทางนะฮะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ นี่ปรับพับได้8ทิศทางเลยนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับนิ่มๆแบบนี้นะฮะเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในตัวรถแล้วกันแล้วเลยแล้วกันนะฮะเราตัดกันมาอยู่ที่ตัวรถแล้วนะครับ ถ้าเราไม่สตาร์ทรถเนี่ย พวงมาลัยก็จะล็อกโอ้โหแน่นแบบนี้เลยนะครับหนักมากนะฮะเราต้องสตาร์ทรถกุญแจเป็น start entry keyless แบบนี้นะครับผมนี่ ปุ่ม push start อยู่ตรงนี้นะฮะนี่เหยียบเบรกแล้วกดสตาร์ทได้เลยนะครับชึ่งเดียวติดนะฮะ พวงมาลัย multifunction เป็นแบบไฟฟ้านะครับผมหุ้มหนังมานะครับด้านบนเขาจะดีไซน์ลวดลายมาเป็นลายไม้นะฮะสวยงามมากนะฮะ ปุ่ม push start อะไรต่างๆทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับหุ้มหนังแบบ soft touch มานะฮะทำให้นุ่มมากเวลาสัมผัสนะครับผม มี cruise control ให้นะฮะ cruise control นะครับช่วยในเรื่องของนะครับการล็อกความเร็วนะครับอัตโนมัตินะเมื่อเดินทางไกลนะปุ่มนี้ช่วยได้เยอะเลยสำหรับ cruise control นะครับ Paddle Shift นะครับมีให้นะสำหรับนี่ Paddle Shift บวกลบนะครับเปลี่ยนเกียร์เองนะฮะมีให้เช่นเดียวกันนะครับ ปรับเรื่องของหน้าจอนะครับหน้าจอกลางหน้าจออะไรต่างๆนะครับผมปรับได้ตรงนี้เลย วางสายรับสายนะครับผมมีให้นะฮะ หน้าจอ TFT นะครับผมแสดงผลนะฮะมาตรวัดเรืองแสงทุกอย่างนะครับ ติดครบปกตินะฮะ นี่สวยๆแบบนี้เลขไมล์119,000 โลนะครับผมคันนี้นะก็ตรวจเช็คมาแล้วนะครับผมคันนี้ก็ ตรวจเช็คที่ระยะทาง 110,000 โลนะครับผมคันนี้นะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับ clean ๆแบบนี้หน้าจอด้านกลางนะครับ มี navigator นำทางนะครับผมบอกระยะนะฮะ ปรับควบคุมได้หมดเลยนะครับสำหรับหน้าจอนะฮะ สวยๆแบบนี้นะครับระบบนำทางนะครับ หน้าจอกลางเนี่ยก็เชื่อมต่อ ระบบบลูทูธ Android นะครับ Auto Apple CarPlay ได้หมดเลยเชื่อมต่อ HDMI นะครับเครื่องเล่น CD เล่นได้นะครับ ไฟติดครบทุกจุดทุกตำแหน่งนะฮะแอร์เป็น Dual Channel นะครับแยกซ้ายขวาได้นะฮะ สำหรับคันนี้นะหน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบดิจิตอลแล้วเรียบร้อยนะครับ นี่นะสวยๆนะครับ ตรงนี้มีช่องชาร์จไฟและช่องเสียบ HDMI นะครับภายในเนาะนะฮะ มีที่เขี่ยบุหรี่นะครับ ตรงกลางนี้ก็มีที่เขี่ยบุหรี่ด้วยนะครับ ที่จุดบุหรี่มีให้นะครับสำหรับ Accord นะฮะ ก็เป็นรถสไตล์ผู้บริหารนะครับ ผมก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ ที่จุดบุหรี่ที่เขี่ยบุหรี่นะฮะ นี่เป็นธรรมดานะ ม่านนะครับ ปุ่มม่านด้านหลังนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะ อันนี้ผมปิดไว้อยู่นะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้นะครับ นี่ ม่านด้านหลังมีให้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ ปุ่มเปิดปิดก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะครับ แบบนี้ มีที่วางแก้ววางโทรศัพท์ให้นะครับ ผมมี ฝาปิดให้แบบนี้ที่วางแขนพักศอกเนี่ยบุนุ่มมานะครับ เป็นหนังสีเบจเนี่ย นี่จุดเชื่อมต่อ HDMI นะครับ ผมจะอยู่ตรงนี้ Power Outlet Charge นะครับ ผมเชื่อมต่อ USB นะครับ มีให้อยู่ตรงเก๊ะนะครับ ตรงนี้ข้างในนี้นะฮะ สวยๆ clean ๆแบบนี้นะครับ ถ้าพี่ๆชอบสนใจนะครับ ติดต่อหาผมได้เลยเบอร์ด้านล่างนะครับ 0648436587 นะครับ คู่มือเอกสารการใช้งานอยู่ครบนะครับ ใครที่ คู่มือการรับประกันสมุดรับประกันคุณภาพนะครับ ที่มาที่ไปตรวจสอบได้ชัดเจนนะครับสำหรับ Honda Accord คันนี้นะฮะบริษัทเพชรยนต์เนี่ย ตรวจสอบได้นะครับ ที่มาที่ไปมีให้เห็นชัดเจนแน่นอนนะครับ ผมสำหรับ Accord คันนี้นะฮะแล้วก็กระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ เป็นกระจกตัดแสงแบบ ไม่ต้องเปิดเองแล้วแบบ manual นะครับผมอันนี้ก็แอร์แบ็ก7ใบแน่นๆนะครับคันนี้นะ กระจกนะครับ มีไฟส่องให้นะฮะ สวยๆแบบนี้ clean ๆแบบนี้นะครับ ภายในเนี่ย ทำมาค่อนข้างที่จะโอเคแล้ว แล้วกว้างใหญ่นะครับ ผมเป็นรถที่ขับสบายมากสำหรับ Accord นะครับพวงมาลัยเขาเบามากนะครับ ผมเนี่ยพวงมาลัยเบามากนะฮะ แทบจะไม่ต้องออกแรงเลยนะครับสำหรับพวงมาลัย และการควบคุมการทรงตัวของรถเนี่ยดีมากด้วยนะฮะสำหรับใครที่หารถไว้เดินทางไกลออกต่างจังหวัดนะฮะ Accord ไม่ทำให้พี่ผิดหวังแน่นอนนะครับ เป็นรถที่นั่งสบายขับสบายนะครับ เบาะนุ่มมากนะฮะเบาะไฟฟ้าปรับได้หมดเลยนะครับ ด้านข้างนะ ใครที่สนใจก็ติดต่อหาผมได้เลย 0648436587 นะครับผมเบอร์ผมด้านล่าง add ไลน์มาได้นะครับ ใครไม่สะดวกโทรก็ add ไลน์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูทางด้านของห้องเครื่องนะฮะว่า หน้าห้องเครื่องฝากระโปรงเนี่ยมีไงบ้างนะครับ เดิมแท้ไหมนะครับโครงสร้างดีไหมนะครับ เดี๋ยวพาไปชมกันเลยนะฮะอยู่กับหน้าห้องเครื่องของเขาแล้วนี่ครับผมสำหรับ Honda Accord 2.4 รุ่น EL คันนี้ ใช้เป็น Honda นะครับ เครื่องยนต์นะฮะ Earth Dream นะครับเทคโนโลยี iVTEC นะครับผมเครื่องยนต์ตัวนี้ก็เรียกได้ว่านะฮะ clean ๆนะครับ เครื่องยนต์แบบ clean ๆเลยนะครับคันนี้นะ สวยๆนะครับใสๆแบบนี้เลยห้องเครื่องแห้งๆแบบนี้ไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มนะครับผม นี่นะห้องเครื่องเนียนๆนะฮะแล้วก็แบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับตามแมวดูได้เลยนะฮะพอกรองอากาศอะไรต่างๆนะครับ ผมสวยๆงามๆแบบนี้นะครับผมเสียงเครื่องยนต์แน่น ๆ แบบนี้คานนะครับ คานตรงเบ้าโช้คนะครับ ผมน็อตไม่เคยขยับขันไขนะพี่ดูได้นะครับคานติดนกซีลยางต่างๆ ทุกอย่างนะครับ ผม นี่ นะฮะไม่มีทำมาแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะ สวยๆแบบนี้นะครับน็อตไม่เคยขยับขันไขนะครับผมนี่ นะครับฝาหม้อน้ำทุกอย่างนะครับ พัดลมนะฮะทำงานปกติเลยฝาหม้อน้ำแรงดัน น้ำมันเครื่องของเหลวเดี๋ยวผมถ่ายให้นะครับ ผมคันนี้นะ 2.4 EL คันนี้เดี๋ยวผมจัดการให้นะครับปั๊มเบรกกระปุกเบรกทุกอย่างใช้งานได้ปกติหมดเลยนะฮะ ซีลทางมะพร้าวอะไรต่างๆนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบเดิมแท้แน่นอนหลบนะครับผมเรื่องของฝากระโปรงนะฮะน็อตไม่เคยขยับขันไขนะครับผมฝากระโปรงเดิมแท้แน่นอนจาก Honda นะฮะโช้คอัพนะครับเป็นโช้คอัพแบบน้ำมันนะครับด้านหน้านะเปิดฝาปิดฝาโปรงได้มือเดียวเลยนะฮะแผ่นกันความร้อนตึงๆแบบนี้นะครับซีลยางรองฝาโปรงนะครับสติ๊กเกอร์มอกมีครบให้เห็นนะครับสติ๊กเกอร์สีนะฮะ ครบคันนะฮะฝาโปรงเดิมแท้นะครับสีนี่เนียนๆนิ่มๆแบบนี้นะฮะน็อตยึดเนียนๆนะฮะ ไม่เคยขยับขันไขนะครับ ใครที่ชอบสนใจนะครับรถ Honda Accord คันนี้ก็ รีบเลยนะครับโทรหาผม 0648436587 ใครต้องการรายละเอียดส่วนไหนจุดไหนเพิ่มนะครับผมโทรหาผมแน่เบอร์นี้นะครับ add ไลน์ได้เลยนะครับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมคลิปหน้าคลิปต่อไปจะเป็นรถรุ่นไหนยี่ห้ออะไรนะครับฝากกดไลค์ติดตามไว้ให้ผมด้วยวันนี้ ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ